จินตนาการว่าคุณสามารถเข้าถึงการปฏิบัติโบราณและทรงพลังที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณและดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองในรูปแบบที่ไม่คาดคิดได้การสอนแบบนี้มีอยู่จริง และพระสงฆ์ชาวพุทธได้แบ่งปันความรู้เหล่านี้มาตลอดหลายรุ่นบทเรียนสำคัญที่พวกเขานำมาคือเจตนาและพลังงานของเรามีอิทธิพลต่อโลกที่เราอาศัยอยู่ด้วยทัศนคติที่ถูกต้อง คุณสามารถเปิดประตูสู่กระแสของความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้วสำหรับพวกเราทุกคน สวัสดีครับขยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา ในวิดีโอวันนี้คุณจะได้เรียนรู้สิ่งที่น่าทึ่งจากการสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับวิธีดึงดูดโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองอย่างง่าย และมีประสิทธิภาพก่อนที่เราจะเริ่มขอให้คุณกดไลค์วิดีโอนี้และสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับมีค่าเพิ่มเติมเช่นนี้ดูให้จบเพราะฉันจะเปิดเผย3สิ่งทรงพลังที่หากวางไว้ใต้เตียงสามารถเปลี่ยนโชคของคุณและเพิ่มโอกาสในการดึงดูดความร่ำรวยเช่นการถูกรางวัลลอตเตอรี่ ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณจะค้นพบในวันนี้อาจเปลี่ยน มุมมองของคุณเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จอย่างสิ้นเชิงอย่าลืมแสดงความคิดเห็นว่าฉันพร้อมที่จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์และโชคดีในชีวิตของฉัน ในพุทธศาสนาความเจริญรุ่งเรืองไม่เพียงแต่หมายถึงการสะสมเงินเท่านั้นมันเกี่ยวกับการอยู่ในความกลมกลืนกับกระแสธรรมชาติของความร่ำรวยที่จักรวาลมอบให้เมื่อเรากลมกลืนกับกระแสนี้ชีวิตของเราจะเริ่มปรับตัวในทางที่เป็นบวกดึงดูดทุกสิ่งที่เราต้องการเพื่อเติบโตและเจริญรุ่งเรืองความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริงคือการมีความสมดุลที่ซึ่งจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของเราทำงานร่วมกันเพื่อสร้างชีวิตที่เต็มเปี่ยม วันนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ3สิ่งทรงพลังที่พระพุทธเจ้าเชื่อว่าสามารถดึงดูดโชคลาภ และความอุดมสมบูรณ์ได้การปฏิบัติเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความเชื่อโชคลางแต่มีสัญลักษณ์ลึกซึ้งที่เชิญชวนให้เราสะท้อนถึงความสำคัญของสภาพแวดล้อมเจตนาและพลังงานที่เรานำเสนอในโลกมาร่วมกันเปิดเผยความลับเหล่านี้และเปิดทางสู่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณ คุณรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่เรียบง่ายอย่างกานพลูสามารถเป็นพันธมิตรทางจิตวิญญาณที่ทรงพลัง สำหรับชาวพุทธเครื่องเทศนี้มีความสำคัญมากกว่าการใช้ในอาหารกานพลูถือเป็นเครื่องป้องกัน ที่สามารถสร้างเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นจากพลังงานเชิงลบอนุญาตให้มีแต่พลังงานบวกเท่านั้นที่อยู่รอบตัวคุณการวางกานพลูใต้เตียงอาจดูเหมือนเป็นการกระทำเล็กน้อยแต่เมื่อทำด้วยเจตนามันสามารถเปลี่ยนแปลงบรรยากาศและดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองได้ ประเพณีการวางกานพลู3ดอกใต้เตียงเป็นประเพณีโบราณและมีความหมายลึกซึ้งพิธีเล็กๆนี้ช่วยในการป้องกันโชคร้าย และเปิดประตูสู่โอกาสดีๆแต่ที่นี่คือเคล็ดลับพลังของกานพลูไม่ได้อยู่ที่ตัวมันเองแต่ที่เจตนาของคุณเมื่อใช้มันเมื่อคุณทำสิ่งนี้ด้วยความตั้งใจในการป้องกันและความเจริญรุ่งเรืองคุณจะกระตุ้นพลังงานที่จำเป็นเพื่อให้สิ่งเหล่านี้ปรากฏในชีวิตของคุณ จำไว้ว่าควรเปลี่ยนกานพลูทุกๆ 2 สัปดาห์สิ่งนี้ จะช่วยรักษาพลังงานให้สดใหม่ เสมอรับประกันกระแสของพลังงานดีๆอยู่เสมอการนำไปใช้จะไม่เพียงแต่ปกป้องพื้นที่ของคุณแต่ยังสร้างกิจวัตรที่เต็มไปด้วยความคิดบวก และความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งสามารถทำให้ชีวิตประจำวันของคุณแตกต่างออกไปได้มาก ใบกระวานมีมากกว่าความเป็นเครื่องเทศธรรมดาธรรมในทางจิตวิญญาณของชาวพุทธมันหมายถึงชัยชนะความสำเร็จและการป้องกันการวางใบกระวาน3ใบเตียงเป็นการปฏิบัติโบราณที่ดึงดูดพลังงานแห่งความเจริญรุ่งเรือง และเปิดทางให้สิ่งกีดขวางถูกลบออกมันเหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งชัยชนะในชีวิตของคุณอนุญาตให้มันเติบโตและเบ่งบาน แต่พลังที่แท้จริงของใบกระวานไม่ได้อยู่แค่ในความสามารถในการวางมันใต้เตียงเท่านั้น เมื่อคุณเขียนความปรารถนาของคุณบนใบหนึ่งและจากนั้นเผามันคุณจะทำการขอร้องตรงไปยังจักรวาลพิธีนี้แม้จะง่ายแต่มีความหมายลึกซึ้งมันนำเจตนาของคุณไปยังพลังงานที่กระตือรือร้นเหมือนกับการจุดประกายความหวังและส่งความทะเยอทะยานของคุณไปยังจักรวาลเชื่อมั่นว่าคำตอบจะมาถึงในเวลาที่เหมาะสม การทำซ้ำขั้นตอนนี้ทุกสัปดาห์จะเสริมสร้างความมุ่งมั่นของคุณต่อเป้าหมาย และรักษาการเชื่อมต่อกับกระแสของความเจริญรุ่งเรืองนี่คือวิธีการรับรองว่าจิตใจร่างกายและสภาพแวดล้อมของคุณจะสอดคล้องกับเจตนาของคุณอยู่เสมอช่วยให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยความมั่นใจและความมุ่งมั่น ตอนนี้เรามาถึงสิ่งที่ 3 และทรงพลังที่สุด กระดาษที่เขียนความปรารถนาพร้อมกับอบเชยการปฏิบัตินี้รวมพลังของอบเชย ซึ่งรู้จักกันดีในการดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง และพลังงานดีๆกับเจตนาที่คุณใส่ลงไปเมื่อเขียนความปรารถนาของคุณอบเชยทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กสำหรับเป้าหมายของคุณเพิ่มโอกาสในการบรรลุสิ่งที่คุณต้องการเหมือนกับว่าจักรวาลเริ่มร่วมมือกับคุณทันทีที่คุณเขียนเจตนาของคุณลงบนกระดาษ กระบวนการนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังเขียนเป้าหมายและความฝันของคุณลงบนกระดาษโรยอบเชยเล็กน้อยและวางไว้ใต้หมอนของคุณเมื่อทำเช่นนี้คุณจะกระตุ้นพลังของความเจริญรุ่งเรืองขณะหลับในขณะที่คุณนอนหลับจิตใต้สำนึกของคุณจะยังคงทำงานปรับพลังงานของคุณให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการที่จะดึงดูดมันเป็นวิธีการที่รับประกันว่าคุณยังคงสอดคล้องกับจักรวาลและโอกาสที่มันมอบให้แม้ในขณะพักผ่อน พิธีเล็กๆนี้สามารถทำซ้ำได้เมื่อคุณรู้สึกต้องการเสริมความปรารถนาของคุณมนต์เสน่ห์อยู่ที่ความเรียบง่ายและความเชื่อว่าความปรารถนาของคุณเมื่อถูกสงอออกไปยังจักรวาลจะเริ่มก่อตัวขึ้นหลังจากทั้งหมด เช่นเดียวกับเมล็ดพันธุ์ที่ต้องการเวลาและการดูแลเพื่อเติบโตความตั้งใจของคุณก็ต้องการความตั้งใจความอดทนและความเชื่อมั่นในการเบ่งบาน เพื่อเสริมสร้างพิธีกรรมเหล่านี้การทำสมาธิในการขอบคุณเป็นขั้นตอนสำคัญความขอบคุณทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณต้อง การบรรลุโดยการฝึกฝนมันก่อนนอนคุณเปิดหัวใจ และจิตใจของคุณเพื่อรับพรเพิ่มเติมกุญแจสำคัญอยู่ที่การขอบคุณสิ่งที่คุณยังไม่ได้รับเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณแล้วสิ่งนี้จะส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะรับ ก่อนนอนปิดตาของคุณและเริ่มขอบคุณสำหรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของวันของคุณ และสำหรับความสำเร็จที่คุณต้องการสร้างขึ้น จินตนาการว่าคุณกำลังใช้ชีวิตตามผลลัพธ์ของพิธีกรรมของคุณรู้สึกถึงความสุข และความสงบที่พวกมันจะนำมาให้ยิ่งความรู้สึกขอบคุณของคุณละเอียดมากเท่าไรพลังที่คุณส่งออกไปจะยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น การปฏิบัตินี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้พลังงานของคุณสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการดึงดูด แต่ยังทำให้คุณอยู่ในสภาพของความสงบ และความพอใจอีกด้วยความขอบคุณเป็นพลังที่มีแรงดึงดูด และเมื่อคุณฝึกฝนมันจิตใจร่างกาย และจิตวิญญาณของคุณจะทำงานร่วมกันเพื่อนำความเจริญรุ่งเรือง และความอุดมสมบูรณ์มาสู่ชีวิตของคุณ คำพูดมีพลังในการเปลี่ยนแปลง และการใช้คำยืนยันเชิงบวก เป็นวิธีที่ทรงพลังในการโปรแกรมจิตต่อใต้สำนึกของคุณให้มุ่งไปที่ความเจริญรุ่งเรือง เมื่อคุณพูดประโยคเช่น ฉันดึงดูดความมั่งคั่งได้อย่างง่ายดาย หรือฉันสมควรได้รับความอุดมสมบูรณ์ คุณไม่ได้แค่ประกาศเจตนาของคุณแต่ยังฝึกจิตใต้สำนึกของคุณให้เชื่อและทำงานร่วมกับความเชื่อเหล่านี้คำเหล่านี้เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกลงในดินอุดมสมบูรณ์ของจิตใจคุณ เมื่อคุณรวมคำยืนยันเหล่านี้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังใช้เช่นกระดาษความปรารถนา พร้อมกับอบเชยหรือใบกระวานคุณจะเพิ่มพลังของการดึงดูดทุกครั้งที่คุณพูดซ้ำคำเหล่านี้จินตนาการถึงเป้าหมายของคุณที่กำลังเป็นจริง และรู้สึกถึงอารมณ์ของการที่คุณได้บรรลุสิ่งที่ต้องการแล้ว กระบวนการนี้สร้างการสั่นสะเทือนที่แข็งแกร่ง ซึ่งเริ่มดึงดูดโอกาสและโชคดีเข้ามาในชีวิตของคุณ จำไว้ว่าความลับอยู่ที่ความสม่ำเสมอยิ่งคุณเสริมสร้างความคิดเชิงบวกเหล่านี้มาก เท่าไรมันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของคุณมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเห็นว่าความเป็นจริงของคุณปรับตัวเพื่อสะท้อนถึงทัศนคติใหม่ของความอุดมสมบูรณ์ การรักษาสภาพแวดล้อมให้สะอาด และมีพลังเป็นสิ่งสำคัญในการดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง และหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุด ในการทำเช่นนี้คือการทำความสะอาดด้วยกลิ่นของอบเชย และใบกระวานทั้งสองอย่างนี้นอกจากจะใช้ในพิธีกรรมแล้ว ยังมีพลังธรรมชาติในการทำความสะอาดพลังงานการเผาใบกระวานหรือการใช้ธูปอบเชยสร้างบรรยากาศที่กลมกลืน ขจัดพลังงานเชิงลบและดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในพื้นที่ของคุณ เมื่อคุณทำความสะอาดบ้านของคุณ ด้วยกลิ่นเหล่านี้ คุณกำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการไหลของความอุดมสมบูรณ์มันเหมือนกับการเปิดหน้าต่างเพื่อให้แสงแดดส่องเข้ามา การขจัดอุปสรรคพลังงาน จะช่วยให้โอกาสใหม่ๆ มาหาคุณการกระทำง่ายๆนี้ สามารถเปลี่ยนพลังงานของพื้นที่ทำให้มันมีความพร้อมมากขึ้น ต่อความเจริญรุ่งเรือง รวมการปฏิบัตินี้เป็นประจำโดยเฉพาะหลังจากช่วงเวลาที่ตึงเครียด หรือเมื่อคุณรู้สึกว่าพลังงานหยุดนิ่ง ด้วยวิธีนี้คุณจะสร้างวงจรของการฟื้นฟู และการดึงดูดโชคดีความเจริญรุ่งเรือง และความกลมกลืนให้กับชีวิตและบ้านของคุณ พระจันทร์เต็มดวงเหมือนกับประภาคารในท้องฟ้าส่องสว่างทุกอย่างด้วยพลังและอำนาจของมันช่วงเวลานี้เหมาะอย่างยิ่งในการเพิ่มพูนพิธีกรรมของความเจริญรุ่งเรือง เพราะพลังงานของพระจันทร์เต็มดวง เป็นที่รู้จักในการขยายเจตนาของเราเมื่อคุณทำพิธีด้วยการปลูใบกระวานและอบเชยในช่วงพระจันทร์เต็มดวงมันเหมือนกับว่าคุณกำลังใช้กระแสพลังที่ทรงพลังเพื่อพาความปรารถนาของคุณไปยังจักรวาล เช่นเดียวกับที่พระจันทร์ถึงจุดสูงสุดคุณก็สามารถใช้ช่วงเวลานี้เพื่อปลดล็อกพลังงานที่หยุดนิ่ง และขจัดอุปสรรคที่ขวางทางความเจริญรุ่งเรืองของคุณแสงจากพระจันทร์เต็มดวง เป็นสัญลักษณ์ของความชัดเจนและการฟื้นฟูส่องสว่างในพื้นที่ของชีวิตคุณที่คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงการทำพิธีให้สอดคล้องกับพลังงานนี้จะเพิ่มพูนเจตนาของคุณและเร่งการแสดงผลของความปรารถนาของคุณ ดังนั้นสร้างนิสัยในการสังเกตวงจรของพระจันทร์และวางแผนพิธีกรรมของคุณให้ตรงกับช่วงเวลาพิเศษนี้พลังของพระจันทร์เต็มดวงควบคู่กับความพยายามของคุณอาจเปิดประตูที่เคยดูเหมือนจะล็อกอยู่นำความอุดมสมบูรณ์โชคดีและความสำเร็จมาสู่ชีวิตของคุณ การปล่อยวางเป็นหนึ่งในวิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการแสดงความเชื่อมั่น ในจักรวาลหลังจากที่คุณทำพิธีด้วยความตั้งใจและความทุ่มเทการปล่อยวางความคาดหวังในผลลัพธ์พอทันทีเป็นสิ่งสำคัญมันเหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์คุณรดน้ำดูแลแต่เข้าใจว่าระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวไม่สามารถเร่งรีบได้การยึดติดมากเกินไปอาจทำให้เกิดความวิตกกังวลซึ่งจะสร้างอุปสรรคที่ขัดขวางความเจริญรุ่งเรืองจากการไหล เมื่อเรามั่นใจว่าจักรวาลกำลังทำงานเพื่อประโยชน์ของเราเราจะปล่อยให้พลังงานเดินทางตามเส้นทางธรรมชาติจินตนาการว่าความตั้งใจของคุณเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลไปยังมหาสมุทรแห่งโอกาส หากคุณพยายามควบคุมทุกโค้งของแม่น้ำมันจะมีความยุ่งเหยิงและสูญเสียพลังงานแต่เมื่อปล่อยให้มันไหลได้อย่างอิสระมันจะถึงจุดหมายปลายทางได้ง่ายขึ้น ดังนั้นกุญแจสำคัญคือการทำส่วนของคุณให้เสร็จสิ้น ทำพิธีกรรมของคุณด้วยความเชื่อมั่นและหลังจากนั้นก็ปล่อยวางการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าคุณจะยอมแพ้แต่หมายถึงการเชื่อมั่นว่าความตั้งใจของคุณจะเติบโตในเวลาที่เหมาะสมการปล่อยวางจะเปิดช่องทางให้จักรวาลทำงานเพื่อคุณนำผลลัพธ์ที่เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ เพื่อดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองสิ่งสำคัญคือต้องเริ่มจากภายในกำจัดความเชื่อที่จำกัดที่ขัดขวางไม่ให้เราบรรลุความฝันของเราบ่อยครั้งความเชื่อเหล่านี้เหมือนกับกำแพงที่มองไม่เห็นที่เราสร้างขึ้นมาตลอดปี โดยบอกตัวเองว่าเงินเป็นสิ่งที่หาได้ยาก หรือฉันไม่ดีพอ ความคิดเหล่านี้อาจดูเหมือนไม่เป็นอันตรายแต่เป็นเหมือนสมอที่ยึดเราติดและป้องกันไม่ให้เราลอยไปสู่ความสำเร็จ จินตนาการถึงความเชื่อที่จำกัดของคุณเหมือนกับเมฆมืดที่บังแสงของความเจริญรุ่งเรือง เมื่อคุณระบุความเชื่อเหล่านี้ และทำงานเพื่อทำลายมันคุณจะเปิดท้องฟ้า และให้แสงจากจักรวาลส่องทางของคุณการเริ่มต้นสามารถมาจากการตระหนักรู้ สังเกตความคิดเชิงลบที่เกิดขึ้นและตั้งคำถามกับมัน มันเป็นความจริงหรือเพียงแค่ข้อจำกัดที่คุณเรียนรู้ที่จะเชื่อ เมื่อคุณปล่อยวางความเชื่อเหล่านี้ และแทนที่ด้วยความคิดเชิงบวก และยืนยัน คุณจะสร้างพื้นที่ที่มีพลัง และเปิดรับสำหรับพิธีกรรม และการปฏิบัติที่คุณทำอยู่แล้วจำไว้ว่าความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำภายนอกเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับความรู้สึกภายในของเราเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงความเชื่อของคุณ คุณจะไม่เพียงแค่เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ แต่ยังทำให้ความอุดมสมบูรณ์ไหลเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างอิสระ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างแท้จริง และดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ที่คุณสมควรได้รับถึงเวลาแล้ว ที่จะนำคำสอนที่เราแบ่งปันในวันนี้มาปฏิบัติจำไว้ว่าทุกก้าวเล็กๆที่คุณก้าวไปสามารถทำให้เกิดความแตกต่างอย่างมาก หากวิดีโอนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณอย่าลืมกดถูกใจแชร์กับเพื่อนๆและสมัครสมาชิกช่อง Energy Under b u n d a n c e เพื่อรับเนื้อหาที่จะช่วยให้คุณเจริญรุ่งเรืองต่อไป อย่าลืมทิ้งข้อความในความคิดเห็นว่า ฉันพร้อมที่จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์และโชคดีเข้ามาในชีวิตของฉัน ความมุ่งมั่นและความกระตือรือร้นของคุณเป็นก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญขอบคุณที่อยู่ที่นี่และพบกันใหม่ในครั้งหน้า